สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นแกงเห็ดตับเต่าใส่หน่อไม้นะคะ นี่เลย เป็นแบบแกงแบบใส่น้ำย่านางค่ะ อร่อยมากๆ มิ้นแกงเองนะคะ ก็จะประมาณนี้ก็คือไม่ได้ทำวิธีทำให้ดูนะคะ ก็คือให้ดูตอนจบเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเนื้อแดดเดียวทอดค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ซื้อมาแบบว่าสำเร็จรูปนะคะ แบบว่าเป็นแบบเนื้อแดดเดียวไม่ได้เอามาทำเองนะคะ ก็มาเอามาทอดประมาณสัก 3-5 นาทีค่ะ ก็ได้ละ ก็จะประมาณนี้นะคะ จะหอมอร่อยมาก เป็นแบบเป็นเนื้อส่วนไหนไม่รู้อะค่ะ แต่ว่ามันติดมัน น่าจะเนื้อติดมันค่ะ ทอดไปนะคะ ในบ้านก็มีมิ้นกินเนื้อคนเดียวนะคะ หลังจากที่ไม่ได้กินมาหลายปีก็เพิ่งมากินเมื่อปีที่แล้วนี่เองค่ะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวกับน้ำพริกแจ่วลาวค่ะ ซื้อมานะคะ ซื้อมาจากตลาดค่ะ แจ่วลาวไม่ได้ทำเองนะคะ แล้วก็มีดอกข่าค่ะ ดอกข่านี่มินอยากกินมานานแล้ว แล้วมินก็ไปเจอที่ร้านแบบร้านอีสานนะคะ ก็คือแบบโห มินก็เลยซื้อมา2 กรัม แล้วก็มีผักบุ้งนาลวกค่ะ แล้วก็มีมะเขือพวง มะเขือเปราะ แล้วก็มีแกงเห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดผึ้งนะคะ แล้วก็มีเนื้อทอดค่ะ มีเนื้อทอดนะคะ เดี๋ยวไปกินกันเลย ล้างมือ มีคนให้มินอะกินแจ่วลาวนี่หลายรอบแล้ว มินก็แบบว่าคือไม่ค่อยถนัดไง เราถนัดน้ำพริกปลาร้า ถ้าเป็นพวกแจ่วไม่ค่อยถนัดอร่อยมาก อันดับแรกกินอะไรก่อนดี <laughs> เนื่องจากเราไม่ค่อยถนัดแจ่วลาวนะคะ แล้วก็ยังไม่เคยกินด้วยว่ามันเป็นยังไงอร่อย แต่ออกเค็มๆนิดนึง ดอกข่าค่ะ กินกับผักบุ้งนา ใส่แจ่วลาวหอมดอกข่ามากจิ้มแบบนี้ดีกว่า ถนัดกว่า หอมข่าค่ะ ดอกหักข่า ผักบุ้งนา จะออกเผ็ดนิดๆนะคะ เนื้อทอด อันนี้แกงเห็ดบวกแกงหน่อไม้ เป็นแกงแบบใส่ใบยะนางอะค่ะ แล้วก็ใส่ใบอันนี้ด้วย หอมแย้กับ ผักชี ใบแมงลักลงไปด้วยค่ะ ใครเคยกินเห็ดตับเต่าบ้าง คนเหนือ วันนั้นมีไลฟ์สดคนเหนือบอกว่าที่บ้านเรียกผักห้าเห็ดห้า หน่อไม้ก็อ่อนดีมาก ผักบุ้งนานี่กินสดก็อร่อยกินแบบต้มลวกก็อร่อยค่ะ แต่ถามว่าสู้น้ำพริกปลาร้าได้ไหม ไม่ได้นะคะ ปลาร้าของมิ้นที่มิ้นกินบ่อยๆแจ่วลาวอ่ะ มันแล้วแต่คนชอบนะบางคนเขาก็แบบว่ากินเขากินมาเขาเคยชินกับรสชาติแบบนี้อะไรเงี้ย แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อย แต่ถามว่าสู้ปลาร้ามิ้นได้ไหมไม่ เห็ดตับเต่านี่มินชอบมาก มินชอบมากกว่าเห็ดโคนนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่คนชอบนะ แต่ส่วนตัวคือชอบเห็ดตับเต่ามากกว่า หอมมาก เนื้อแดดเดียวติดมัน มีคนถามอายุมินนะคะว่ามินอายุเท่าไหร่เรียกไม่รู้ว่าจะเรียกพี่หรือว่าน้องนะคะ มินอายุ33ค่ะ ไม่ <laughs> ค่อยอยากบอกอายุเท่าไหร่ หน้าตาเกินอายุ หน้าตาเกินอายุก็เลยไม่ค่อยอยากบอกอายุ แล้วก็ถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่ ถามซะเหมือนจะให้ไปประกวดอันเนี้ยมิสแกรนด์ สูง168น้ำหนัก53 54ค่ะประมาณนี้ขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้ค่ะ บางทีก็56ก็มีช่วงกินเยอะอะไรเงี้ย แล้วก็ ถ้ามีคนถามอีกว่าทำงานอะไร ไม่ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ทำ YouTube นี่แหละ YouTube ก็คือแบบเป็นรายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคน ถ้าเกิดทุกคนไม่มาดูมิ้น มิ้นก็ไม่ได้รายได้จากตรงนี้นะ มันก็ต้องขอบคุณมากๆ จริงๆ ขอบคุณมากที่สุดในโลกเลย บางคนอยากรู้แต่ว่าบางคนเขาก็แบบ ไม่ถามเราอะไรเงี้ยคือรอให้เราแบบบอกก่อนอะไรเงี้ยมันก็เดี๋ยวจะค่อยๆบอกไปทีละนิดละกัน เคยทำงานประจำครั้งสุดท้ายเมื่ออายุ24ค่ะ ทำงานประจำนะ แล้วก็มินก็ไม่เคยได้ทำงานประจำอีกเลยตั้งแต่อายุ24ตอนนี้ก็คือ33แล้ว ตอนนี้ถึงอยากทำงานประจำไม่มีใครรับแล้วแก่แล้ว <laughs> สังเกตไหมว่าเมืองไทยอ่ะ หรือว่าที่ไหนก็ตาม เวลา เขารับสมัคร ทำการทำงานเขาจะรับแบบไม่เกิน25หรือว่าแบบสุดๆเลยก็คือไม่เกิน30นะคะ ถ้าคนแบบอย่างอายุอย่างเมียต้องมีประสบการณ์อย่างมีนะเป็นคนที่ ประสบการณ์ทำงานอะค่อนข้างน้อยค่ะ แล้วก็ ปัจจุบันนะคะมีเรียนต่อคณะบริหารธุรกิจแล้วทีนี้มีคนถามว่าเอ้าอายุขนาดนี้เรียนทำไมเนี่ย มินไม่ได้เรียนเอาวุธไปทำอะไรนะคะเรียนเฉยๆเนี่ยแหละ <laughs> บางทีเราว่างอะไรเงี้ย บางทีเราว่างเรา ก็เรียนอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองถามว่าได้เอาไปทำอะไรไหมไม่ อายุขนาดนี้แล้วใครจะมารับเรา ใช่ไหม มีพี่น้องทั้งหมด3คนค่ะเป็นผู้หญิงหมดเลย มิ้นอายุห่างจากน้องคนเล็กอ่ะ10ปี ห่างจากน้องคนกลาง8ปี เดินด้วยกันนี่เหมือนมิ้นเป็นแม่ ห่างเกิน ความใฝ่ฝันของพ่อคืออยากมีลูกชายค่ะ ความใฝ่ฝันของพ่อมิ้น อยากมีลูกชายมาก แม่มิ้นอายุ56เกิดปี10ห่างจากพ่ออายุน้อยกว่าพ่อ2ปี เล่าแล้วนะเผื่อแบบว่า มีคนถามมาบ่อยบ่อยมากแล้วก็มินก็ไม่ค่อยได้ตอบมินจะไม่ค่อยตอบเรื่องแบบ ส่วนตัวเท่าไหร่ ในคลิปอะ เนื้อติดมันอร่อยมาก กินต่อ ลาเสร็จแล้วกินต่อ เดี๋ยวพอคนใหม่ๆมาถามอีก เหมือนไม่ได้ดูคลิปเก่าอะ อ่อนมาก ชอบมากเลยอะ มิ้นจำได้ว่ามิ้นกินครั้งสุดท้ายเมื่อตอนมิ้นเป็นเด็กๆแล้ว แล้วพอโตมามิ้นก็ ไม่ค่อยได้กินค่ะ เวลากลับบ้านก็ไม่ใช่ช่วงฤดูออกดอกด้วย เนี่ย ดอกเห็ดตับเต่า อันนี้ดอกเล็กนะคะ อันนี้ก็อ่อน เอ้า <coughs> หล่นไปข้างล่าง อ่อนๆเลย มะเขือพวงน้อยใจละ เอามาสองรอบมันไม่ได้กินเลย โอ้ย เผ็ด เผ็ดมากเลยนะอันเนี้ย ถ้าคนกินเผ็ดไม่ได้ก็เผ็ดอะ แจ่วลาว ไม่รู้เขาทำยังไงนะ ซื้อมา เผื่อมีคนถาม หัวมิ้นฟูมาก เวลามิ้นสระผมมาใหม่ๆหัวจะชอบฟูค่ะ มันเหมือนแบบว่า เหมือนยังไม่มีน้ำมันที่หัว มันก็จะฟูๆ แต่ถ้าเกิดว่า ผ่านไป วันเดียวพรุ่งเนี้ย ลูกผมก็จะเริ่มตกลงมา <laughs> เพราะว่า มันอันนี้อ่ะ มัน โหชอบดอกแบบเนี้ย ที่มันแบบ ดอกมันหุบๆแบบเนี้ยค่ะ แล้วก้านก็อ่อนด้วยนะ ก้านอะไรไม่รู้ กรุบมาก ในนี้คนที่ดูมิ้นอยู่น่าจะเคยกินแหละ ต้องมีคนที่เคยกินแหละ มันจะกรอบมาก เดี๋ยวต้องไปรับเด็กๆที่โรงเรียนอีก สิต้องออกที่นี่ตั้งแต่บ่าย 3อะค่ะ รถติดมาก อ่อนยันก้านอะ ทุกคนฟังเสียงมิ้นเคี้ยวเห็ด <laughs> กรุบมาก หน่อไม้เนี่ยก็อ่อนมากเลย เผ็ดมากแจ่วลาว น้ำพริกปลาร้ามิ้นไม่ได้เผ็ดขนาดนี้นะ หน่อไม้อร่อยมากเลยอะหวาน เอา เนื้อก็เหลือเพียบ มิ้นบอกแล้วเวลามิ้นกินกับข้าวอะ ไม่เป็นคนกินกับข้าวไม่เปลืองอะกินน้ำพริกกับผักเปลือง โอ้ยอิ่มอีกแล้วหนึ่งมื้อ นี่ค่ะ เกลี้ยงจานอีกแล้ว จะบอกว่าทำไมถึงใช้กะละมังใช่ไหมมันไม่หกเลอะเทอะดีเวลาเรากินมือเราก็กวาดได้เต็มที่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดใช้ช้อนก็แบบ เอ้ยไม่ใช่ถ้าเกิดใช้ จานแบบเนี้ยมันก็จะต้องคอยระวังอะไรอย่างเงี้ยไงก็ประมาณนั้น โอเค วันนี้มินก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ดูคลิปมินจนจบ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ